ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายตั้มนะครับแฉเส้นเงินส่วย100 ล้านโยงเข้าบัญชีคนสนิทญาติบิ๊กตำรวจใหญ่ก็ต้องบอกก่อนนะครับเรียกว่าเป็นข่าวที่ว่าสะเทือนเลยนะครับเมื่อทนายตั้มนะครับออกมาแถลงข่าวแล้วก็เปิดโปงนะครับว่ามีการรับส่วยนะครับเดือนละมากกว่า100 ล้านแล้วก็มีการโยงนะครับถึงเส้นเงินต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าบัญชีคนสนิทญาติของบิ๊กในตำรวจใหญ่และที่สำคัญนะครับไล่นะครับเป็นขบวนการทั้งหมดนะครับว่ามีที่ไหนบ้างอะไรบ้างที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่โยงแค่เส้นเงินอย่างเดียวนะครับแต่มีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นหลักฐานแชทเป็นนะครับหลักฐานจากคลิปวิดีโอนะครับที่มีการไปกดเงินหรือว่าหลักฐานในการโอนเงินต่างๆหลักฐานในการคุยกันหลักฐานในการไปกินเลี้ยงอะไรทั้งหมดก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้คงจะไม่จบง่ายๆเรื่องนี้คงจะไม่หยุดแค่นี้อย่างแน่นอนและแน่นอนครับว่าเมื่อทนายตั้มเปิดหน้าชนแบบนี้นะครับเปิดหน้าชนแบบนี้ผมก็คิดว่าทนายตั้ม เตรียมชนเต็มที่เตรียมลุยเต็มที่อยู่แล้วกับข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าข้อมูลจากทนายตั้มจะไปถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปทำอะไรต่อหรือเปล่าและก็ข้อมูลนี้จะไปถึงนะครับฝ่ายรัฐบาลโดยนายกเศรษฐาเนี่ยจะดำเนินการอะไรหรือนายกเศรษฐาอาจจะนิ่งเฉยเงียบไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูกันหรือว่าข้อมูลนี้อาจจะไปถึงมือกับฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับแน่นอนครับว่าจะไปถึงหรือไม่ถึงสำหรับผมมองว่ายังไงกันแล้วแก่การอภิปรายนะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติที่จะถึงนี้นะครับเรื่องนี้จะต้องถูกอภิปรายในสภาอย่างแน่นอนก็คงต้องติดตามกันแต่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่บอกได้เลยครับประชาชนอย่างพวกเราทุกคนก็คงต้องติดตามว่าเอ๊ะเรื่องนี้มีการออกมาเปิดเผยขนาดนี้ออกมาเปิดโปงขนาดนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนิ่งเฉยและปล่อยให้เรื่องนี้เงียบโดยไม่ทำการอะไรโดยไม่มีการสืบสวนโดยไม่มีการทำให้โปร่งใสทำให้ชัดเจนหรือว่าเป็นการช่วยเหลือกันหรือเป็นการแค่เล่นปาหี่ให้ประชาชนได้ดูก็คงต้องติดตามกันแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ สังคมประชาชนนะครับอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูปตัวเองทำให้โปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีคนหลายๆคนที่เป็นคนดีต้องการที่ทำให้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นประโยชน์ของประชาชนแต่แน่นอนครับว่าการที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับถือกฎหมายบังคับใช้กฎหมายสามารถที่จะเอาช่องทางตัวนี้ไปเรียกส่วยรับสินบนนะครับเอาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองตรงไหนผิดก็ว่ากันตามผิดนะครับตรงไหนนะครับที่ทำดีเราก็ต้องสนับสนุนก็ต้องรอดูว่าวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนดีๆจะขึ้นมาหรือว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องอยู่กับคนไม่ดีคนที่นะครับใช้ช่องทางทางกฎหมายเนี่ยหากินหาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทนายตั้มแฉเส้นส่วยเงิน100 ล้านโยงเข้าบัญชีคนสนิทญาติบิ๊กตำรวจใหญ่ ทนายตั้มแฉเส้นเงิน เส้นทางการเงินส่วย2บก.นะครับ1บช.รายรับกว่า100ล้านบาทต่อเดือนโยงเข้าบัญชีญาติคนสนิทบิ๊กตำรวจใหญ่ยืนยันไม่ได้รับงานใครมาเดินหน้าประสานบิ๊กเต่านำข้อมูลเข้าแจ้งความ28มีนาคมนี้เมื่อวันที่26มีนาคมที่สำนักงานทนายสิทธาหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดโปงขบวนการเรียกรับส่วยเชื่อมโยงบิ๊กตำรวจระดับนายพลพร้อมเปิดหลักฐานเส้นทางการเงินภาพกล้องวงจรปิดสลิปการโอนเงินและแชทข้อความต่างๆนานราว1ชั่วโมงที่เชื่อมโยงตำรวจระดับสูงรวม3นายยศนะครับดาบตำรวจ1นายนะครับพันตำรวจโท1นายและนะครับพลตำรวจเอก1นาย ทนายตั้มเล่าย้อนว่าเมื่อก่อนนะครับในปัจจุบันมีอำนาจดูแลเพียงแค่2กองบังคับการคือกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.และกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโดต่อมาหลังจากนะครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงหรือว่าบิ๊กแจงผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวน สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.ได้เลื่อนไปเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.จากนั้นบิ๊กตำรวจก็ได้ส่งลูกน้องเข้ามาดูแลงานในสอท.แทน ซึ่งมีผลประโยชน์มากมายมหาศาลเนื่องจากมีฟาร์มเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ ทนายตั้มยังเปิดเผยเกี่ยวกับเส้นเงินของบัญชีม้ามีการโอนเงินจำนวน 700,000 บาทเข้าบัญชีทอดกฐินสร้างวิหารวัดแห่งหนึ่งด้วยซึ่งเป็นการนำข้อมูลมาเปิดเผยในครั้งนี้ไม่ได้รับงานใครมาและไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังแต่ต้องการให้สังคมรับรู้ข้อมูลแม้จะรู้ว่าอาจจะได้รับอันตรายจากการออกมาเปิดเผยแต่ยอมรับว่า ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวได้มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับติดต่อมาเพื่อขอทราบข้อมูลแต่ไม่ได้ขอให้ยกเลิกการแถลงข่าวรวมถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ก็โทรศัพท์เข้ามาให้ยกเลิกเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบทำให้ไม่ได้กลับเข้ามาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตนเองยืนยันจะนำข้อมูลมาเปิดเผยทั้งนี้ในระหว่างการแถลงข่าวทนายตั้มยังได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เพื่อประสานนัดหมายนำเอกสารทั้งหมดนะครับเข้าแจ้งความในวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคมเวลา 11 นาฬิกาทนายตั้มกล่าวทิ้งท้ายว่าหากนายก เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เห็นการแถลงข่าวและเห็นว่าข้อมูลที่นำมาเปิดเผยมีประโยชน์ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีที่จะเข้าไปพบและพูดคุยด้วยก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้ นายกรัฐมนตรีนะครับที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงและเป็นประธานตร.ด้วยนะครับจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรหรือนายกรัฐมนตรีจะนิ่งเฉยไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าข้อมูลต่างๆที่ทนายตั้มออกมาเปิดเนี่ยยังไม่ได้สรุปนะครับว่าเป็นข้อมูลจริง 100% หรือว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่หลักฐานที่มันชัดเจนทุกอย่างเนี่ยถ้าวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการให้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขาวสะอาดโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำการตรวจสอบครับ ต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำการตรวจสอบว่าเอ๊ะข้อมูลที่ทนายตั้มออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าถ้าเป็นข้อมูลจริงก็ต้องเอาผิดกับขบวนการที่เกี่ยวข้องแต่ถ้ามันไม่ใช่ข้อมูลจริง นะครับก็ต้องออกมาเปิดเผยและก็ต้องดำเนินคดีกับทนายตั้ม ว่าทนายตั้มทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ ทนายตั้มเองก็เป็นทนายมือหนึ่งเป็นทนายที่เราบอกได้เลยครับสำหรับผมใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าทนายตั้มจากที่นะครับดูข่าวดูการ สไตล์การทำงานของทนายตั้มหรือข้อมูลของทนายตั้มที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับอย่างว่าทนายตั้มเองถ้าไม่มีข้อมูลที่ลึกไม่มีข้อมูลที่แน่ไม่มีข้อมูลที่จริงเนี่ยทนายตั้มส่วนใหญ่จะไม่ออกมานะครับจะออกมาแค่เปิดแค่แบบเหมือนกับ ชื่อย่อหรือเปิดเข้ามาแค่แบบแพมๆเปิดโผล่หัวขึ้นมาหน่อยอะไรขึ้นมาหน่อยแล้วก็นิ่งแล้วก็อะไรเฉยๆไปเงี้ยคือเหมือนกับว่าเปิดเพื่อมาเพื่อเป็นกระแสเปิดมาเพื่อให้คนสงสัยเปิดมาแต่การที่ออกมาเปิดเผยแบบนี้และเปิดแบบม้วนเดียวจบเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมบอกได้เลยว่าแสดงว่าทนายตั้มเองต้องมีข้อมูลที่ลึกและมีข้อมูลที่มากกว่านี้จากการที่แถลงข่าวเนี่ยจะต้องมีที่ข้อมูลที่มากกว่านี้อีกอย่างแน่นอนถึงได้กล้าออกมาเปิดเผยเพราะตามที่เราดูนะครับถ้าทุกคนเนี่ย ดูแถลงข่าวของทนายตั้มจะเห็นได้เลยว่าทนายตั้มเนี่ยกล้าเอ่ยชื่อของนายตำรวจระดับนี้เลยแต่ถามว่าผมกล้า ผมไม่กล้าหรอกครับนะครับผมขี้เกียจถูกดำเนินคดีนะครับผมขี้เกียจที่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลยังไงก็แล้วแต่ผมทำช่องผมทำคอนเทนต์ข่าววิเคราะห์ข้อมูลของข่าวผมก็ต้องดูข้อกฎหมายว่าผมสามารถพูดได้แค่ไหนพูดประมาณไหนได้อะไรประมาณไหนได้วิเคราะห์ได้ประมาณไหนวิพากษ์วิจารณ์ได้ประมาณไหนไม่ใช่วันนี้ทำให้ตัวเองต้องถูกดำเนินคดีหรือติดคุกผมคงไม่ทำนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าที่ทนายตั้มออกมาพูดเนี่ยทนายตั้มพูดหมดนะครับแล้วไร่ยาวที่สำคัญนะครับไม่ได้โยงแต่เส้นเงินอย่างกับเมื่อทนายความของบิ๊กโจ๊กนะครับที่ไปแถลงข่าวนะก็แค่โยงแค่เส้นเงินโยงโยงโยงแต่มันก็ยังเอ๊ะเส้นเงินมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแต่วันนี้การโยงเส้นเงินไม่ได้โยงธรรมดาการโยงเส้นเงินเสร็จนะครับเอาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักฐานการแชทคุยกัน การแชทคุยกัน การส่งสลิปให้กัน การที่จะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ส่งเงินไปเท่านั้นเท่านี้แล้วอะไรแล้วโอ้โหอันนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ลึกมากๆและที่สำคัญนะครับมีข้อมูลจากคลิปวิดีโอซึ่งแน่นอนครับว่าทนายตั้มไม่ได้เปิดคลิปแต่นะครับก๊อปภาพจากคลิปนะครับก๊อปภาพจากคลิปมาเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาว่าเอ๊ะบัญชีม้าไปกดเงินมีใครตามไปด้วยอะไรด้วยโอ้โหเนี่ยเห็นชัดซึ่งแน่นอนครับว่าข้อมูลแม้กระทั่งว่าการไปกินที่ไหนอะไรที่ไหนมีการลงมามีการเอาเงินไปเบิกกันโอ้โหอะไรกันเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลเหล่านี้ก็น่าจะเป็นคนในวงการหรือคนในตรงนั้นมีการขัดผลประโยชน์กันหรือเปล่าอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ สำหรับผมนะผมบอกได้เลยว่าวันนี้ทนายตั้มจะออกมาทำเพื่อใครก็แล้วแต่ทำเพื่อนายตรงตัวเองทำเพื่อเพื่อนของตัวเองทำเพื่อใครก็แล้วแต่ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นครับแต่ผมสนใจว่าสิ่งที่ทนายตั้มออกมาเปิดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหม มันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนมันเกิดประโยชน์ต่อสังคมไหมตรงนี้ต่างหากคือเป็นประเด็นเพราะถ้าเกิดวันนี้มันเกิดประโยชน์และเป็นประเด็น เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเกิดประโยชน์ต่อสังคมแล้วทนายตั้มทำเพื่อใครก็แล้วแต่แต่ประชาชนได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์วันนี้เราอย่าให้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอึมครึม นะครับมีแต่ขยะที่อยู่ใต้ทมไม่ได้เคลียร์สักที ใช้คำว่าปฏิรูปปฏิรูปเดี๋ยวจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำนี้แต่ไม่เคยทำลงมือจริงๆสักทีข้อมูลเหล่านี้ต้องเอาให้ชัดประชาชนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ